สวัสดีครับ นึกว่าสัปดาห์นี้เราจะไม่ได้เห็น iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta สอง กันแล้ว แต่ในที่สุด Apple ก็ปล่อยมาให้อัปเดตให้ทดสอบกันต่อแล้วครับ ไม่เพียงเท่านั้นในวันนี้ Apple ยังปล่อยอัปเดต iPad OS สิบสี่จุดเจ็ด Beta สอง watchOS เจ็ดจุดหก Beta สอง tvOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta สอง และ macOS Big Sur สิบเอ็ดจุดห้า Beta สอง อีกด้วยครับ สำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ ตอนนี้ปล่อยออกมาสำหรับนักพัฒนาที่ลงทะเบียนไว้กับ Apple เท่านั้นนะครับ เวอร์ชันเบต้าสำหรับผู้ใช้ทั่วไปน่าจะตามมาในเร็วๆนี้ สำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ ถ้าเพื่อนๆติดตั้ง iOS สิบสี่จุดหก หรือเวอร์ชันก่อนหน้าในเครื่อง ขนาดไฟล์อัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta สอง จะใหญ่เลยนะครับ แต่ถ้าติดตั้งมาจาก iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta หนึ่ง ขนาดไฟล์จะไม่ใหญ่มาก จะอยู่ในช่วงประมาณ สองร้อย กว่าถึง สามร้อย กว่าเมกะไบต์เท่านั้นครับ ของเพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหน ขนาดไฟล์อัปเดตเท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจติดตั้ง iOS เวอร์ชัน Beta สำหรับการทดสอบ สามารถดูวิธีการติดตั้งได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดจะมีอะไรใหม่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม มีการแก้ไขเพิ่มเติมอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิลใหม่ของ iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta สอง คือ หนึ่ง แปด จี ห้า ศูนย์ สาม สาม อี ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์อีกครั้ง จากที่ก่อนหน้านี้ในเบต้าแรกมีอะไรแปลกๆครับ โดย Apple ทำการ downgrade โมเด็มเฟิร์มแวร์ลงไปเวอร์ชันที่ต่ำกว่าเดิม แต่ในเบต้าสองนี้มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ โดยบน iPhone สิบสอง Pro Max มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สาย และการแก้ไขปัญหาที่พบในการใช้งานครับ สำหรับหมายเลขเวอร์ชันของโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้จะแตกต่างกันไปในเครื่องแต่ละรุ่นนะครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นอื่นๆ มีการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์กันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ การอัปเดตครั้งนี้ยังคงไม่มีฟีเจอร์อะไรใหม่เพิ่มเข้ามา และไม่มีการระบุว่ามีการแก้ไขบั๊กอะไรด้วยครับ คงต้องไปรอลุ้นกันอีกทีในเบต้าสาม ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ล่าสุดใน iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta สอง และในวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้ เราคงจะได้เห็นโฉมหน้าของ iOS สิบห้า กันแล้วครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ เพื่อนๆติดตามข้อมูลกันได้ที่นี่ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ